สมองของไอน์สไตน์ถูกขโมยไปนานกว่า 50 ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นคนขโมย แล้วเขาคนนั้นเจอความลับอะไรในสมองของอัจฉริยะผู้นี้หรือไม่ วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งตลอดกาล ผู้คนต่างยกย่องให้เขาเป็นอัจฉริยะ เนื่องจากผลงานอันน่าทึ่งมากมายตลอดช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าอะไรกันแน่นะที่ทำให้ชายผู้นี้แตกต่างไปจากคนอื่น ทำไมเขาถึงได้ฉลาดปราดเปรื่องและมีจินตนาการที่ลึกล้ำกว่าคนอื่น ผู้มีความรู้จากทั่วโลกมากมาย ต่างพยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อไขความลับของความฉลาดของไอน์สไตน์ให้ได้ หนึ่งในนั้นคือนายโทมัส ฮาร์วีย์ นักพยาธิวิทยาที่ถึงขั้นขโมยสมองของไอน์สไตน์เพื่อการนี้เลยทีเดียว ไอน์สไตน์ได้เสียชีวิตลงจากหลอดเลือดโป่งพองในช่องท้องในปี 1955 ในเมืองพรินสตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ สมองของเขาถูกนำออกมาเพื่อทำการตรวจเพิ่มเติม โดยมีนายฮาร์วีย์เป็นนักพยาธิวิทยาที่โรงพยาบาลพรินสตันที่ไอน์สไตน์ได้เสียชีวิตลงนั่นเอง หลังจากที่ฮาร์วีย์ชันสูตรศพของไอน์สไตน์เรียบร้อยแล้ว แทนที่จะนำสมองกลับไปคืนใส่กะโหลก นายฮาร์วีย์กลับตัดสินใจใส่มันเอาไว้ในโถที่มีน้ำยาฟอร์มาลีน และนำไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินที่บ้าน เขาคาดหวังว่าสิ่งที่ทำจะนำไปสู่กุญแจไขความลับความเฉลียวฉลาดของไอน์สไตน์ นอกจากขโมยสมองของไอน์สไตน์ไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้ว เขายังเก็บดวงตาของไอน์สไตน์เอาไปให้ดร.เฮนรี่ อดัมส์ซึ่งเป็นจักษุแพทย์ของไอน์สไตน์อีกด้วย ส่วนที่เหลือของร่างกายก็ถูกเผา และขี้เถ้าก็ถูกครอบครัวนำไปโปรยโดยไม่มีการระบุไว้ว่าเป็นที่ไหน ฝ่ายครอบครัวของไอน์สไตน์เมื่อทราบเรื่องนี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แต่ทางฮาร์วีย์เองก็ได้พูดจาโน้มน้าวอธิบายถึงเหตุผลที่ได้ทำลงไป สุดท้ายครอบครัวก็อนุญาตให้ฮาร์วีย์เก็บสมองของไอน์สไตน์เอาไว้ โดยฮาร์วีย์ต้องสัญญาว่าสมองจะถูกนำไปใช้ศึกษาทางการแพทย์ และตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น แม้ว่าสุดท้ายครอบครัวจะเห็นดีด้วยก็ตาม แต่สิ่งที่นายฮาร์วีย์ได้ทำนั้น ถือว่าเป็นการขัดต่อความต้องการของไอน์สไตน์อยู่ดี เพราะก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตไม่นาน เขาได้เขียนจดหมายไปหาเพื่อนสนิทบ่งบอกความตั้งใจว่าเขาอยากให้ศพของเขานั้นถูกเผาและขี้เถ้าเอาไปโปรยในสถานที่ที่ไม่ต้องบอกใคร ซึ่งในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตที่เขากำลังป่วย เขาทราบดีว่าตัวเองใกล้จะถึงจุดจบของชีวิตแล้ว เขาได้เขียนในจดหมายไว้ว่า ผมอยากให้ศพของตัวเองถูกเผา เพื่อที่จะได้ไม่มีใครมากราบไหว้บูชาโครงกระดูกที่เหลืออยู่ การตัดสินใจของฮาร์วีย์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดทั้งในด้านของการแพทย์และก็ทางกฎหมาย เพราะนอกจากจะทำไปโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว เขาเองยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทั้งในด้านสมองหรือเป็นศัลยแพทย์ประสาทด้วย แต่ดูเหมือนเขาไม่สามารถที่จะต้านทานความอยากรู้อยากเห็นของตัวเขาเอง เผื่อว่าสมองที่อยู่ในโถแก้วจะกลายเป็นกุญแจไขความลับสู่ความเฉลียวฉลาดของมนุษยชาติได้ เกือบ 40 ปีต่อมา ฮาร์วีย์ได้เก็บสมองของไอน์สไตน์ไว้อย่างดี เหมือนว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็ว่าได้ หลายคนพยายามหาวิธีไขความลับสมองของอัจฉริยะ แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ไม่มีการตีพิมพ์งานวิจัยอะไรสักชิ้น สุดท้ายเขาก็ได้ใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายสมองของไอน์สไตน์ไว้หลายสิบรูป ก่อนจะหั่นเป็นแผ่นบางๆกว่า 240 ชิ้น ต่อจากนั้นก็ตัดสินใจส่งชิ้นส่วนของสมองไปให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยคนอื่นๆ เพื่อการศึกษา โดยหวังว่านักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นจะค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ ดร.มาเรียน ไดมอนด์ จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับชิ้นส่วนของสมองจากฮาร์วีย์ เธอได้ทำการวิเคราะห์ชิ้นส่วนดังกล่าว และพบบางอย่างที่น่าสนใจ สมองของไอน์สไตน์นั้นมีสิ่งที่เรียกว่า glia cells หรือเซลล์ค้ำจุนระบบประสาท ทำหน้าที่สำคัญคือค้ำจุนระบบประสาทส่วนกลาง นำอาหารและออกซิเจนมาเลี้ยงเซลล์ประสาท ขับถ่ายของเสียออกจากเซลล์ประสาท และเป็นทำนบกั้นไม่ให้สารเคมีหรือเชื้อโรคบางชนิดเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งเขามีมากกว่าคนปกติที่อายุใกล้กันกว่า 73% เธอได้ตีพิมพ์การค้นพบครั้งนี้ในนิตยสาร Experimental Neurology โดยสันนิษฐานว่านี่อาจจะหมายความว่าเซลล์ต้องการใช้พลังงานมากขึ้น นำมาสู่ทักษะในการคิดและจินตนาการของไอน์สไตน์ แม้ว่างานวิจัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นต่อมาภายหลัง ได้หักล้างข้อสันนิษฐานอันนี้ แต่อย่างน้อยแนวคิดนี้ก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างที่ครอบครัวของไอน์สไตน์ได้ร้องขอเอาไว้ในตอนแรก การตัดสินใจขโมยสมองของนักฟิสิกส์อัจฉริยะผู้ล่วงลับไปนั้น ส่งผลลัพธ์อันเลวร้ายต่อชีวิตของฮาร์วีย์ไม่น้อย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ดูเหมือนว่าฮาร์วีย์จะเชื่อมั่นว่าการดูแลรักษาสมองและส่งมันต่อให้กับคนที่มีความสามารถ จะช่วยทำให้ค้นพบกับต้นตอของความเฉลียวฉลาดของไอน์สไตน์ได้ แต่จนแล้วจนรอดตลอดช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา ก็ไม่เคยได้พบอะไรที่มันทำให้แตกต่างจากสมองคนทั่วไปเลย หลังจากถูกจับได้ว่าเขาขโมยสมองของไอน์สไตน์ ฮาร์วีย์ก็ถูกไล่ออกจากงานที่โรงพยาบาล ถูกเพื่อนหลายคนเลิกคบหาและถูกยึดใบประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ ก่อนที่นายฮาร์วีย์จะเสียชีวิตลงในปี 2007 เขาได้ตัดสินใจบริจาคส่วนที่เหลือของสมองไอน์สไตน์ให้กับพิพิธภัณฑ์สุขภาพและการแพทย์แห่งชาติในรัฐแมริแลนด์ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้ามีใครอยากไปดูสมองจริงๆของไอน์สไตน์พร้อมกับโน้ตที่เขียนโดยนายฮาร์วีย์เอง สามารถเดินทางไปได้เลยครับ ที่พิพิธภัณฑ์มูเตอร์ในเมืองฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกาครับ